ดื้อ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  shut up โอเค ก็หันเนี้ยสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้กลับมากับ ทำไมรันเปียวพูดเร็วอีกแล้วมิซูเมะโซรันนะคะกับเกม <laughs> ไม่ต้องบอกทุกคนก็น่าจะรู้เพราะว่าช่วงนี้ cast บ่อยมากจน หลายๆคนอาจจะเบื่อก็ขออภัยด้วยนะ คือหลายๆคนเขาก็ขอรันมารันก็จัดให้เขาก็มีคนส่งภาค3มาให้เรียบร้อยแล้วก็แบบ โอเคเดี๋ยว what who ใครมา ฟ็อกซี่ไม่เอาลูกไปเถอะลูกเราก็รู้จักกันมานานแล้วนะทำไมเธอชอบมาหาเราก่อนอยู่เรื่อยอะไรคิดอะไรกับเราหรือเปล่า <laughs> ขออภัยฮะ <laughs> นั่นฟ็อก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  คือก็อ่านหลายๆคนก็แนะนำรันว่าให้เวลาเจอฟ็อกซี่เนี่ยใส่หน้ากากไม่ได้ผลใช่ไหมโอเคก็รันก็รู้ประวัติเกมนี้พอสมควรนะไม่เป็นไรขอบคุณหลายๆคนที่หวังดีเอาประวัติมาให้รันอ่านกันนะกดจมูก ปี โอเค พัดลมวันนี้เราจะมาคุยกับพัดลมเหมือนเดิม <laughs> โคตรเหมือนคนบ้าไม่คุยกับพัดลม กับพัดลมเหมือนเป็นอับดุลอะอับดุลเอ้ย ถามอะไรตอบได้เลยประมาณนี้นั่นเห็นไหมถามอะไรตอบได้ใครมาพัดลมมาใครมาครับ นั่นเห็นไหมเห็นไหมพัดลมบอกพัดลมแม่งรู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่าง ดีมากพัดลม อีดิวติวเขาบอกเวลาใส่หน้ากากนี่ถ้าหุ่นตัวเก่าไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยใส่ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะหรือเปล่าหรือรันอ่านว่าผิดเองโง่เองเลยนั่น ฟอกจ๋า แบตเราหมดไปอันหนึ่งแล้วอันฝากนาง ดูตุ๊กตาหมีน่ารักมากเลยนะมีตุ๊กตาชิก้า มีเยอะเลยนะเนี่ย แต่เป็นรุ่นเก่าใช่ไหมเอ้าใครมาอีกเนี่ยอุ๊ย บอน นี่ ไม่ เนี่ยเราไฟฉายส่องตาเนี่ยแสบตาจะลูกแบบเหมือนเจอพระอาทิตย์ดวงที่สองอะไรเงี้ย แบบโอ้ล่ะ แล้วก็จากไปไปเถอะลูก อย่ามายุ่งกับเรา นั่นนั่นเขาฟังเราด้วยนั่น เสียงใคร ไม่มีเสียงหัวเราะของบีบีนี่รู้สึกนั่นใครครับพัดลมเดาเลยลูก ฟอกแล้วกันนั่น <laughs> เห็นไหม เราไม่ได้ทำเสียงเลียนแบบพัดลมเลยตะกี้พัดลมก็กึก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 ใส่ไปใส่มารู้สึกอากาศร้อนมากผู้จัดการไม่ยอมติดแอร์ให้นี่รู้สึกแบบ เศร้าอ่ะ นั่นให้มาแล้วโอ้โหให้อะไรไม่เอา หมุนหมุนติ้วติ้วติ้ว โอ้ไปแล้ว นั่นใครมาใครมา ใครอะสวัสดีนะเราเองไงรู้จักเป่าเองไง <laughs> โอ้ยรันก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะคือ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะถ้าเบื่อโปรเจกต์นี้ก็บอกได้นะรันจะได้ข้ามไปภาคนู้นภาคนี้เลยนะเผื่อแบบคนอยากเห็นภาคนี้มากกว่าภาคนี้เขาบอกว่าภาค2ยากกว่าภาค3อันนี้รันก็ไม่ทราบนะรันก็ยังไม่เคยทดลองว้ายเล่นเอง ตาย อย่าทำร้าย โอเคฮะตอนนี้รันก็ เล่นมาสักพักถึงปีหนึ่งนะเอ้ยปีหนึ่ง <laughs> เอ้ย ขอไปตีหนึ่งอ่ะแล้วก็ฟ็อกซี่ก็มา3รอบแล้วนั่นเองนะคือไม่รู้ว่าเขาจะมาอะไรนักหนาไม่เข้าใจเหมือนกันคิดถึงเราก็บอกโชว์ นั่นนั่นนั่น นั่นบีบีอย่ามาลูกไปไกลๆเลยไปไกลๆเลยเดี๋ยวต้นรองเท้าใส่หน้าลูกนั่นบอกว่าไปไกลๆอย่ามา เนี่ยพับเพจเขาก็ต้องการเสียงดนตรีกล่อมไปหมุนให้หน่อยสิลูก แหมแบตเราก็หมดแล้วนะตายตอนตีสองตีสามตลอดเลยนี่เป็นอะไรเนี่ยฮะ ไม่เข้าใจจริงๆ นั่นนั่นนั่นได้ยินเสียงได้ยินเสียง ผู้ใดมาฮะ นั่นมาฮัลโหลฮัลโหลอะไรแมว อุ้ย อุ้ยโดนอีกแล้วแน่เลยไม่ก็ทำไมเธอชอบมาหาเราเนี่ยเธอเป็นอะไรกับเราหรือเปล่า โอ้โห เดี๋ยว ใจเย็นๆนะ โอ้โหเรานึกว่าจะไม่รอดซะแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โห ป๊อกก็มาบอลไปเถอะลูกวันนี้ แบตเหลือ2แล้ว ชิคโอ้โหชิคมาได้ไงวะเนี่ยไม่ teleport มาได้ไง โอ้ยไปแล้ว อัพเพจอีก ไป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 ลุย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  แม่งบังคับให้ยกกล้องลงโห โหดร้ายว่ะ มายัง หมุนกล่องพับเพชรไว้เลยฮะ ทุกอย่างนี่ตี 3แล้วนั่นมาอีกแล้ว บล็อกมาอีกแล้วมาไหมมาทำไมไอ้บ้านนะ บอกสิ What is the fuck say นิ่ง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 กำโทษ <laughs> ขออภัยฟ็อกเราไม่ได้ตั้งใจจะล้อเลียนเธอจริงๆนะนั่นบีบีไปเถอะลูก อยู่ไหนวะไต่ไปไต่มาได้พวกนี้แม่ง เป็นสไปเดอร์แมนได้ไงเนี่ยกลับชาติมาเกิดใช่ไหมเนี่ยบอกเรามาดีๆนะ ดีๆแล้ว เฮ้ยแบตเราก็จะหมด ทำไมมันลำบากอย่างนี้นั่นมาอีกแล้วไม่ get out of here yes get out Fox ไปเดี๋ยวนี้เลยฮะแหมออกตัว X ให้ Fox <laughs> แล้วมันเหมือนตัว Z เลยใช่ไหมขออภัยขออภัย ใครมากันนักหนาเนี่ย โอ้โหไม่ทันไม่ ซีแล้ว อ้าวรอดโอ้โหบอลนายใจดีมากเลยขอบคุณมากเลยนะอีแหมอุตส่าห์กรีดโชว์เลยนะเนี่ยเรากรีดโชว์เธอนี่ไม่ดีเหรอนั่นนั่นนั่น นั่นโอ้เฟดดี้ I am Freddy Fazbear ไปเถอะลูก ไปไปไป ไม่ยังอยู่อีกเหรอเฟด แมวลูกเราไม่ได้ขโมยหมวกเธอไปบีบีขโมยไป ไปเถอะ แบตเราจะหมดแล้ว นั่น นั่น อย่าทำร้ายเราอย่างนี้ดิ อุ๊ยมาชิก้าไม่ได้ผลหรอกเรา ทันหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ยฟ็อกก็มา ใครๆเขาก็รักเราอะเขามาเยี่ยมแบบฉันจะมาขอลายเซ็นเธออะไรประมาณเนี้ย น่าจะใช่หรือเปล่า หรือเปล่าไม่น่าใช่ทุกอย่างจู่ๆก็เงียบไปอย่างไร้สาเหตุ นะฮะโอ้โหอาจจะเป็นพลังงานบางอย่างที่แมวต้องเจอก็เป็นได้ แมวนี่ต้องเจอเกมผีตลอดเลยใช่ไหมยิ่งกรี๊ดนี่ทุกคนยิ่งชอบแบบพี่อันกรี๊ดอีกสิคะ หนูต้องการกรี๊ดมาเติมพลังงานของน้องๆใช่ปะโอ้โห นี่รันไม่เข้าใจรันเปรี้ยวนี่ ไม่เก็ตเลยอะ นั่นใครมาอีกเงา ได้โปรดอย่าทำร้ายเลย Fox What is the fox say นิ่ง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 เดี๋ยวแบตหมด <laughs> เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ ไปยังน่าจะอะไรแล้วแหละ หรือเปล่าหรือมีใครมาอีก อ้าย6 โมงแล้วโอเคถือว่ารอดนะคะรันก็ อยากจะเล่นต่อเลยนะมันจะได้จบๆอะเพราะว่ามีภาค3รันรอรันอยู่อีกซึ่งบางคนก็อาจจะเบื่อ วัดเกิดอะไรขึ้น เรามาถึงในเฟซดี้นะคะรู้สึกว่าถึงพลังงานว่าอาจจะมีสายตาที่จ้องมองเราอยู่ก็เป็นได้ โอ้โหมองหน้าเราอย่างนี้คิดถึงเราอาชี เดี๋ยวเราก็เป็นหุ่นเหมือนนายนะ โอ้ยอาปากอย่างนี้หิวพิซซ่าใช่ไหมบอกเรามาว่าหิวแค่บอกเราคำเดียวเราก็จะ ให้เธอกินพิซซ่าเหมือนกันนะเธออย่ามองเราแบบนี้ดิตาเธอหายไปไหนวะเนี่ย เอื้อ อิสมีอีกแล้วนะคะฉันเอง ก็มาถึงคืนที่4ก็เล่นรัวๆเลยเนาะหรือว่าเราลืมอ่านวะน่าจะไม่ลืม นะมั้ง คืนที่4ก็ อาจจะเล่นรัวๆแล้วมั้ง เนี่ยเดี๋ยวตายโชว์เดี๋ยวเรามาฟังโฟนกายบ้านบ้างดีกว่า เดี๋ยว ใครมันมา โอ้โหเกิน
Oh, hello.
เร็วไป แล้
Hey there, night four.
ว
I told you you'd get the hang of it. Okay, so
เราหา เพื่อนคุยโดยการ
just to update you,
ได้โฟนกายก็พูดอยู่คนเดียวนะ
there's been somewhat of an investigation going on.
เราก็จะมาฟังคนอะไรแม่ง พูดเป็นชั่วโมง
We may end up having to close for a few days.
2 ชั่วโมงยังไม่แคล้วคลาด
I don't know.
มองฟ็อกซี่มาอีกแล้ว
I want to emphasize, though, that it's really just a precaution.
เอ้าใครมาอีกแล้วเนี่ย ไม่เอาไม่ใช่
Fazbear Entertainment denies any wrongdoing.
ประหยัดเข้าไว้เป็นยอดดีแม่2 คนเลยไปเถอะลูก
These things happen sometimes. It'll all get sorted out in a few days.
มาตาแดงๆจะไว้ใจ
Just keep an eye on things and I'll keep you posted.
เด็กกา นะไม่ช่วย จะไว้ใจ
Just as a side note, though,
ได้กา
try to avoid eye contact with any of the animatronics tonight if you can.
อย่าเข้ามา โปรดอย่าทำร้ายกัน เลย
Someone may have tampered with their facial recognition systems.
ไปยัง
We're not sure.
อยู่ แม่ บอลยังอยู่
But the characters have been acting very unusual, almost aggressive toward the staff.
เอาเขาถอยห่างเราด้วย โอ้โหเขามาเป็น แบบ back step ใช่ป่ะ แบบ
They interact with the kids just fine, but when they encounter an adult, they just
เดินหน้าถอยหลังเดิน หน้าถอย หลัง WASD ขึ้นลงซ้ายขวา
stare. Anyway, hang tight. It will all pass. Good night.
โอ้ยเอาออกเอ้ยเอาหน้าเก่าไปได้อือหือ โอ้ยตะกี้ค้างอือหือ โอ้ยไปหรือยัง ขยับเข้ามาใกล้ โอ้ยแบตหมดอีกแล้ว โอ้โหโอ้โห อย่าทำร้ายเราแบบนี้เอาไฟฉายเข้าไปกินอย่า นั่น นี่ก็จะให้ตูไขจังไขร้าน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 ครึ่งนึงพอ ไปแล้วบอนนี่เหลือตัวเดียวบีบีอีกแง่งพวกนี้นี่ เล่นอะไรไม่เล่นมาเล่นกับยามอย่าเราเป็นยามผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เชียวนะเว้ยเกี่ยวอะไรกับสันติราษฎร์ไม่เข้าใจ เพิ่งตี 1เองนะใครมาค้นอะไรเนี่ย โอ้ยนี้ก็เลื่อนลงเร็วเหลือเกิน ขยับอยากจะขยับเข้าไปใกล้กัน ไม่เอา แบตเปิดไม่ได้อีกแล้วไม่เป็นไร เกินมาห้องนี้ทำไมลูก กลับไปลูก หรือว่าอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวโอ้ เกินอย่ามาส่งสัญญาณขึ้นวิทยุแถวนี้คือเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยฟังแล้วอ่ะฟังแต่แผ่นเสียงนั่นมันโคตรเก่าเลยนี่หว่า <laughs> แผ่นเสียงขอไป ดูแต่ใน YouTube มาเกินไปเล่นอยู่ใน YouTube นะเกิน นี่ ถ้าเกินไปอยู่ใน YouTube นี่โอ้โหเกินขอโทษเราจะไม่พูดแผ่นเสียงแล้วเราจะไม่เบียดเธอกับของเก่าขนาดนั้นเธอก็เป็นวิทยุไฮโซเหมือนกันนะเกิลแหมมาพบกับรุ่นพี่เลยนะเกิล ไปเถอะเกิล เราก็รู้ว่าเราก็รู้จักกันมานานใช่ปะมาคงมาให้อะไรบีบีไปเถอะลูกอย่ามายุ่งกับเรา โอ้ ไปแล้วไปหมดแล้วไขสิลูกรออะไร ไขเต็มโอ้ย ไม่ทัน หรือเปล่า ทันแฮะ ขอบคุณมากเลยบอลนายใจดีมากเลย ไม่เอานะ ไม่มาไม่มาลูกไม่มาตี 2เอง มา hello hello อะไรไม่เอา อุ๊ยเฟส เฟส อุ๊ยลงสิลูก โอ้โหมา2คนเลย อุ๊ยเขาเข้ามาแล้วเราไม่รอดแล้วใช่ไหม ตายตายตายอุ๊ย สองอย่างเลยเหรอไม่เอา นิสัยไม่ดีเลยอ่ะ โอเคก็กลับมาประมาณตี 2นะคะตอนนี้ก็มีบอลมาแล้ว แบตไฟฉายก็เหลือ2ไม่น่ารอดนะ กำลังคิดอยู่ว่าจะตายยังไง เราจะตายโดยที่โดนหมาป่าบีบคอตาย หรือจะโดนเฟดดี้มากอดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มันไม่เกี่ยวแล้วก็กำลัง หาเลือกสรรวิธีตายของตัวเองนะคะว่าจะแบตหมดตายหรืออะไรดีโอ้ my god ไม่เอาแบบบอยแบนด์ได้ปะ กลับไปซะ ขอร้องละ มาหงมาให้อะไรมาตรงมาไต่ด้วยปิดช่องแอร์เลยไหมเนี่ยนะเอาช่องแอร์ออกไปเลยไม่เอาแล้วแอร์องค์นี้เพิ่งผีช่องแอร์มา ยืนมาจากบอยแบนด์ อุ๊ย ไม่ทัน แน่เลยแต่ครั้งด้วยกัน เอื้อเอายัง บอลก็ยังไม่ไปสักทีนี่ก็ตี 3แล้วนะ ไม่ไปอ่ะเขายังยืนเป็นบอยแบนด์เลยอ่ะ โอ้ยให้เราขายอย่างสะดวกเลยไอ้สอง ไอ้พี่เดินสะดวกคือนะ เกิดอะไรขึ้นใครมา โอ้โหนั่นไงก็เดินมาโอ้ยแบตไฟฉายจะหมดแล้ว ไม่เอา ฟ็อกก็จะมา นี่ก็จะมา ไป เด็กไม่ดี ไปเล่นของเล่นที่บ้านไปลูก โอ้โห แบตจะหมดแล้วอ่ะ ไม่น่ารอด ด่าแล้ว10 นาที ตาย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  ยังไม่ได้จับเวลาเลย เฮ้ย ฟ็อก ไปเถอะ ไป ไปเป้า เราไม่รักนาย ไปเถอะขอร้อง เนี่ยแมงเกิลก็มา ใครใครเขาก็มารักเรา เราไม่ใช่คนขายของนะเว้ย เราเป็นยาม อย่ามายุ่งกับแมวเลยลูก เฟรดดี้เอ็งซื้อบินวอล์กมาใช่ไหมเปิดบินวอล์กมาแล้วป่ะแม่งฝากหวายไว้แถวนี้ก็ไม่บอก นี่ก็ด้วย นี่ก็ด้วย โอ๊ย เปิดไฟฉายพี่ โอ้โหเฟสอย่ามา เหงา โอ้โห แต่ละคนเดินไปเดินมาอย่างกับงานขายของอ่ะ โอ้โห ไปดิ อย่างนี้ก็มาบ้าเล่นเชียว บีบี โอ้โห รันไม่มีสมาธิพูดอะไรแล้วอ่ะ ขออภัยด้วยนะแป๊บนึง รันกำลัง ใช้สมาธิอย่างแรง Oh my god Oh my god ฟ็อกกลับไปนะลูก กลับไป กลับไป Why did you do that? I going to die. No, I'm not to die. I'm not ready to die. เริ่มบ่นแล้ว เริ่มเผลอแล้วรัน เริ่มเผลอได้แล้ว ยังไงพวกเขาก็จะฆ่าเรา เรามาเลือกวิธีการตายดีกว่า <laughs> เฟสแต่จะมาฆ่าเราสินะ ไม่นะ ไฟฉาย แบตเริ่มหมดแล้ว อุ๊ย หมดแล้ว หมดกัน Oh my god Oh my god โอเคนะเดี๋ยวรันจะ อุ้ย อุ้ย ตัวเอง เงี้ยวอย่ามาจ้องเขา บอลช่วยด้วยใครไม่รู้เดินมาจ้องหน้าเรา เธออย่ามาจ้องแบบเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อเราอย่างนี้ดิเค้กช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วย ใครก็ไม่รู้อ่ะอย่าเธอจะเล่นสายหน้าใช่ไหม ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังใส่หน้าเลย ถอยไปเอื้อ อีกมีแล้วนะคะก็ คืนที่5เดี๋ยวรันมาเล่น5 6 7เหมือนเดิมนะโอเคเดี๋ยววันนี้รันก็ขอพักตัวไปก่อน <laughs> นะคะก็ขอขอบคุณที่ทุกคนที่รับชมคลิปนี้โดยที่ไม่เบื่อกันนะก็เดี๋ยวเจอกันบายเหนียว